สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้พาทุกคนมาถ่ายเบื้องหลังเพลงของไทเกอร์เนาะเพลง cover เพิ่นมา cover เพลงมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี
ใส่หมวกอย่างดีรอดแท้
มื้อนี้มาถ่ายเพลงของไทเกอร์ ตะกอก เพิ่นมา cover เพลง เพิ่น cover เรียบร้อยแล้วมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี ใส่เนาะ lip sync ถ่าย lip sync ถ่ายเอาบรรยากาศ ยามเช้าเนาะ นี่ บรรยากาศยามเช้า น้องชายไทเกอร์เพิ่น cover เพลงจดหมายจากแม่ เดี๋ยวนี้กำลังมาถ่ายเนาะอยู่กลางนา กำลังมาถ่ายเพลงของ น้องชายไทเกอร์ เพลงเพลง cover
แล้วสักนิดได้เด้
แนมเห็นจดหมายที่ส่งมา จากมารดา แม่ฮักที่บ้านเกิดมา จิตใจตื้นตันมือสั่นยื้อเอา สองจดหมายอย่างสุดถนอม เนื้อในจดหมาย
นี่เป็นเพลง cover เนาะ ของน้องชายไทเกอร์ เพลง cover เนี่ยเป็น cover เพลงจดหมายจากแม่ อันนี้เบื้องหลังเด้อ
อักษรแม่เขียนบ่งามปานใด แต่มีความ
มาถ่ายอยู่
ยิ่งใน
ทุ่งนาธรรมชาติ ถ่ายเอาแบบธรรมชาติเนาะ
ลูกยังจดจำยามลูกจากลา
เดี๋ยวนี้เราก็ถ่าย เอ็ม วี ของ ไทเกอร์เนาะ
สำเร็จ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เบื้องหลังเด้อนี่ เบิ่งเพิ่นจับเกิบ เพิ่นถ่ายเพลงบ่บ่ใส่เกิบเลยมื้อนี้ ถือว่าเราถ่ายก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย รอท่าฟังเนาะ อีก จังในเพิ่นจะเปิดละ เพิ่นยังไปตัดต่อก่อน ไปตัดต่อ แล้วก็จะเปิดให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ลงช่อง YouTube หิ่งห้อยสตูดิโอเนาะ เอาล่ะทุกคนมื้อนี้ เราจะ ลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ